ออกไปหยุดสร้างความจันไรบน
ครับมื้อนี้ก็ สวัสดีทีมงานสายล่าทุกคนนะครับ
เถิดนา
พอดีสั่ง
ตำแหน่งนายก
ไม้ไผ่เขาเจ้าไว้ครับเขาเจ้าเพิ่งเอามาส่ง
แล้วจะให้ชาว
อันนี้เป็นไม้ไผ่บงนะครับ
ได้อย่างไร
ที่บ้านผมเขาเจ้าเอิ้นไม้ไผ่บงนะครับ
นโยบาย
ความยาวก็ตัดไว้สี่สิบสามเซนนะครับ
นโยบายบาบา
ใกล้ฮอดฤดูกาลนะครับ ก็เลยมาเตรียมไม้ไว้ครับ
แล้วนโยบายที่หลอกเลียนเข้าชม
นี่ครับชุมหนึ่ง
ไม่ใช่น้ำลายที่ถม ลง
เตรียมไม้ไว้ครับใกล้ถึงฤดูกาลตากแดดไว้
เมื่อคิดเอง
ก็บ่มีหยังหลายครับ
ไม่ได้ก็ลาออกออกไปอย่าเอา
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้โพสต์ คลิปลงปานใดนะครับ ไปหาต่อนกก็โพสต์บ่ได้ครับ เดี๋ยวถูกบล็อก
ต่อต้านการก่อหนี้สิน
พอดีสั่งไม้เขาเจ้าไว้เขาเจ้าเขาเจ้ามาส่งครับสั่งไว้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับ เขาตะได้ครับ ไม้ไผ่บง เตรียมไม้ไว้ครับตากแดดไว้ ตากจักสามแดดครับให้มันแห้ง ใกล้ฮอดฤดูกาลครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่ได้โพสต์
หากฟังเพลงทั้งวัน
คลิป
ก็คงอยากฟังแบบออฟไลน์หรือเล่นขณะล็อกหน้าจอ
โดนนะครับ มื้อนี้ได้โอกาสเลยมา
และแน่นอนต้องไม่มีโฆษณาด้วย
อัดคลิปเตรียมไม้ไว้ครับ
ไม่ต้องกังวล เพราะทุกอย่างรวมอยู่ในแอปสตรีมมิ่งเพลงใหม่ล่าสุดจาก YouTube ดาวน์โหลดแอป YouTube Music วันนี้ใช้ฟรีสามสิบวันมีข้อจำกัดเพิ่มเติม
จั่งใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องผู้บ่าวเอวหวานครับ ตอกติวครับตอกสั่นหนูบ้านๆครับ